ผู้หญิงที่เคยดูถูกสามีเพราะความจน กลับต้องเผชิญชะตากรรมที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความลับความแค้นและการหักหลัง จนทำให้ตอนจบกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม อดีตภรรยาเยาะเย้ยสามีที่ยังจนตอนจบทำให้เธอต้องเสียใจ แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดลงมาบนไซต์ก่อสร้าง ฝุ่นลอยคลุ้งในอากาศ เสียงค้อนกระทบเหล็กดังก้องสะท้อน ชายหนุ่มนั่งก้มหน้าเสื้อผ้าเก่าและเต็มไปด้วยคราบเหงื่อ อดีตภรรยาก้าวลงจากรถหรูสีดำเงาวับ ชุดราตรีสีทองระยิบระยับสะท้อนกับแสง เครื่องเพชรที่ข้อมือเปล่งประกายระย้า เธอยืนเหนือเขาดวงตาเต็มไปด้วยการดูถูก นี่หรือคือชีวิตของเธอ เสียงของเธอแหลมคมแทรกผ่านความวุ่นวายของไซต์งาน คนงานบางคนหยุดมือหันมามองด้วยความอึดอัด สายตาที่เต็มไปด้วยความสงสารและความอับอาย ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นเหงื่อไหลผ่านแก้ม แววตาเหนื่อยล้าแต่ไม่ยอมแพ้ เขากัดฟันรับคำพูดเหล่านั้น หัวใจเขาเต้นแรงรู้สึกทั้งเจ็บปวดและโกรธเกรี้ยว ลมแรงพัดเศษกระดาษปลิวว่อน กลิ่นฝุ่นผสมกับกลิ่นควันเครื่องจักรทำให้หายใจติดขัด ดวงตาของเธอยังคงกดดันไม่ลดละ เหมือนจะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเขาให้จมดิน เขาลุกขึ้นยืนแม้ตัวสั่นด้วยความอ่อนแรง แต่แววตาของเขามีบางสิ่งเปลี่ยนไป ราวกับไฟที่ซ่อนอยู่ลุกโชนขึ้น และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้าทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงเธอชะงักไปเพียงเสี้ยววินาที เพราะไม่เคยเห็นสายตาแบบนั้นจากเขามาก่อน สายตาที่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความมั่นคงและหนักแน่น เสียงเครื่องจักรหยุดชะงักลงราวกับโลกเงียบงัน ลมพัดแรงจนผมเธอปลิวสะบัด เครื่องเพชรที่เธอสวมใส่กลับไร้ค่าในความรู้สึกของคนรอบข้าง ทุกคู่ตามองไปที่ชายหนุ่มราวกับกำลังรอคอย เขาหยิบกระเป๋าหนังเก่าที่วางข้างตัว มือสั่นเล็กน้อยแต่แววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาค่อยๆเปิดซิปกระเป๋า เสียงโลหะเสียดสีกันดังก้องในความเงียบ สิ่งที่อยู่ข้างในสะท้อนแสงแดดระยิบระยับ จนอดีตภรรยาต้องยกมือบังตา เธอเบิกตากว้างหัวใจเต้นถี่ ริมฝีปากแห้งผากอย่างไม่ทันตั้งตัว เธอก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวเราะเย้ยหยันที่เคยก้องกลับกลายเป็นเงียบงัน ขาของเธอสั่นราวกับไร้เรี่ยวแรง ความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดเผยออกมาแสงที่สะท้อนออกมาจากกระเป๋าหนังเก่า คือเอกสารและตราสัญลักษณ์ของบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ ตราประทับสีทองบนแฟ้มหนาๆบ่งบอกถึงอำนาจและความมั่งคั่ง ชื่อของเขาปรากฏเด่นชัดในฐานะเจ้าของ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นท่ามกลางคนงาน ทุกคนหันมามองด้วยความตกตะลึง ชายหนุ่มยืนตัวตรงราวกับคนละคนกับเมื่อครู่ เขาไม่ใช่เพียงแรงงานที่ถูกเหยียดหยาม อดีตภรรยาหายใจติดขัด ดวงตาสั่นระริกเหมือนโลกกำลังพังทลายลงตรงหน้า ความมั่นใจและความเหนือกว่าที่เธอเคยมี ค่อยๆแตกสลายเป็นชิ้นเล็กๆเธอก้าวถอยหลังจนส้นรองเท้าสูงกระแทกกับพื้นหิน เสียงดังแหลมเสียดหู หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา สายตาของผู้คนที่มองเธอเต็มไปด้วยการตัดสิน ชายหนุ่มยังคงนิ่ง แววตาของเขาไม่แสดงความโกรธ แต่กลับเต็มไปด้วยความเยือกเย็นที่ทำให้เธอสถาน และในวินาทีนั้นเธอเริ่มรู้สึกถึงความผิดพลาดที่ไม่อาจย้อนคืนริมฝีปากของเธอสั่น เสียงที่พยายามเอื้อนเอ่ยออกมากลับติดขัด ความเย่อหยิ่งที่เคยเป็นเกราะป้องกัน กลับกลายเป็นพันธนาการที่บีบรัดหัวใจ สายตาของคนงานทุกคู่จับจ้อง บางคนยกยิ้มบางๆอย่างเข้าใจความจริง บางคนส่ายหน้าช้าๆด้วยความผิดหวังในตัวเธอ บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันที่หนักอึ้ง ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ ฝุ่นที่เกาะตามรองเท้าหนังหล่นกระทบพื้น เขายื่นเอกสารออกไปตรงหน้าเธอ ปลายนิ้วของเขาสั่นเพียงเล็กน้อยแต่มั่นคง นี่คือสิ่งที่เธอเคยไม่เชื่อ เสียงทุ้มต่ำและเรียบเย็นดังขึ้น เหมือนดาบที่กรีดลงกลางความเงียบ หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ดวงตาของเธอไหววูบ เหมือนกำลังถูกฉีกทิ้งด้วยความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ร่างกายชาไปทั้งตัว ความภาคภูมิใจที่เคยยกสูงถูกเหวี่ยงลงสู่พื้นอย่างรุนแรงเธอพยายามสูดลมหายใจ แต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวขาดหาย แสงแดดที่เคยงดงามกลับแผดเผาจนแสบผิว เหงื่อไหลลงมาตามขมับเย็นเฉียบ เสียงหัวใจของเธอเต้นดังเกินกว่าจะซ่อนเร้น สายตาของผู้คนกลายเป็นแรงกดทับมหาศาล ทุกคำพูดที่เคยเอ่ยออกไปย้อนกลับมาแทงใจ เหมือนคมมีดนับร้อยที่ทิ่มแทงพร้อมกัน ชายหนุ่มยืนนิ่ง ดวงตาไม่สะท้อนความชิงชัง แต่กลับเต็มไปด้วยความเงียบที่มีอำนาจ ราวกับเขาไม่ต้องพิสูจน์สิ่งใดอีกต่อไป ร่างกายของเธอสั่นสะท้าน ปลายนิ้วจิกแน่นกับกำไลเพชรที่ข้อมือ แต่ประกายแสงของมันกลับไร้ค่า เมื่อเปรียบกับความจริงที่กำลังเผชิญ ความเงียบในไซต์ก่อสร้างยืดยาว เพียงเสียงลมพัดเศษเหล็กกระทบกันเบาๆ เสียงนั้นชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆ และมันทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากโลกทั้งใบดวงตาของเธอเริ่มพร่ามัว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหงื่อหรือหยดน้ำตาที่เอ่อคลอ ริมฝีปากเม้มแน่นจนเลือดซึมออกมาเล็กน้อย หัวใจเหมือนถูกบีบจนหายใจไม่ออก ชายหนุ่มยังคงยืนนิ่ง ร่างสูงของเขาเหมือนเงาที่บดบังทุกแสง แม้ไม่ได้พูดสักคำแต่กลับทำให้เธอหวาดกลัว ความเงียบของเขาหนักหน่วงยิ่งกว่าการตะโกน ฝูงชนรอบข้างยังคงเฝ้ามอง ไม่มีใครกล้าเอ่ยแทรก ความเงียบยิ่งทวีความอึดอัด เหมือนเวลาหยุดหมุนไปในชั่วขณะ เธอเผลอก้าวถอยหลังอีกครั้ง ส้นรองเท้ากระแทกกับขอบคอนกรีตที่ไม่มั่นคง เสียงดังสะท้อนก้องในอากาศ หัวใจของเธอกระตุกกูบด้วยความตกใจร่างของเธอเซทลา แขนทั้งสองกางออกเพื่อคว้าสิ่งใดไว้พยุง แต่รอบกายกลับมีเพียงอากาศว่างเปล่า เสียงกรีดร้องหลุดจากลำคออย่างควบคุมไม่ได้ ใบหน้าของคนงานแต่ละคนสะท้อนความตื่นตระหนก ดวงตาเบิกกว้างกับเหตุการณ์ตรงหน้า เสียงเหล็กเสียดสีกันดังสนั่น เศษฝุ่นปลิวว่อนคลุ้งไปทั่วอากาศ ชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้าเพียงนิดเดียว แต่เขาไม่ได้ยื่นมือออกไปช่วย ดวงตาคมนิ่งมองเหตุการณ์ด้วยความเยือกเย็น เหมือนทุกสิ่งคือผลลัพธ์ที่เธอต้องเผชิญเอง หัวใจของเธอเต้นถี่ เสียงลมหายใจขาดห้วง ขอบคอนกรีตใต้ส้นรองเท้าสั่นระริก ราวกับพร้อมจะพังทลายลงทุกเมื่อ เสียงแตกหักดังขึ้นใต้เท้า เศษปูนหล่นกระทบพื้นเบื้องล่างอย่างรุนแรง ร่างของเธอสั่นสะท้านจนทรงตัวแทบไม่อยู่ สายตากวาดมองไปรอบกายด้วยความหวาดหวั่น ลมหอบแรงตีใบหน้า กลิ่นฝุ่นและกลิ่นน้ำมันเครื่องจักรตีขึ้นจมูก ควันบางเบาลอยผ่านตรงหน้า บดบังทัศนียภาพจนพร่าเลือน ดวงตาของเธอสั่นระริก หยดน้ำตาไหลลงแก้มโดยไม่รู้ตัว ริมฝีปากพยายามจะเปล่งเสียง แต่กลับสั่นพร่าไร้ถ้อยคำ ชายหนุ่มยังคงยืนนิ่ง ดวงตาคมกริบจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ไม่มีคำพูดไม่มีการยื่นมือ มีเพียงความเยือกเย็นที่กดทับจนเธอแทบหายใจไม่ออกส้นรองเท้าของเธอลื่นไถล เสียงกรีดร้องสั้นๆดังสะท้อนก้องไปทั่วไซต์ก่อสร้าง เธอคว้าทางราวเหล็กข้างตัว แต่ปลายนิ้วกลับเฉียดไปเพียงเล็กน้อย ร่างกายโอนเอ็นอย่างอันตราย สายตาของเธอเบิกกว้างเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด ลมหายใจหอบถี่ไม่เป็นจังหวะ คนงานบางคนร้องเสียงดัง แต่กลับไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเกินควบคุม เสียงเหล็กหล่นกระทบพื้นยิ่งเพิ่มความโกลาหลในเสี้ยววินาทีนั้น เธอหันไปสบตากับชายหนุ่ม สายตาที่เต็มไปด้วยความนิ่งสงบและเด็ดขาด ทำให้เธอรู้สึกเหมือนทั้งร่างกายถูกตรึงไว้กับความจริงที่โหดร้ายดวงตาของเธอสั่นไหว แววตาที่เคยเปี่ยมด้วยความมั่นใจกลับแตกสลาย ริมฝีปากอ้าออกเหมือนอยากจะขอความช่วยเหลือ แต่เสียงกลับติดค้างอยู่ในลำคอ แรงลมวูบหนึ่งพัดผมของเธอปลิวสะบัด ความเย็นเยียบแทรกซึมเข้าสู่ผิวกาย เหงื่อเม็ดใหญ่ไหลลงข้างแก้ม ผสมกับน้ำตาที่เอ่อคลอไม่หยุด ชายหนุ่มยังคงนิ่ง แววตาไม่สะท้อนความสงสาร เพียงแต่เต็มไปด้วยความเฉยชา ราวกับเขาได้ตัดขาดความผูกพันทั้งหมดแล้ว เสียงเหล็กดัง กึกใต้ส้นรองเท้า ทำให้เธอสะดุ้งเฮือกหัวใจแทบหยุดเต้น เธอก้มลงเห็นรอยร้าวเล็กๆบนขอบปูน และรู้ในทันทีว่าพื้นที่เธอยืนอยู่ไม่มั่นคงอีกต่อไปรอยร้าวค่อยๆขยายกว้าง เสียงแตกดังแครกก้องสะท้อน ฝุ่นผงร่วงหล่นลงเบื้องล่างเป็นสาย ร่างของเธอสั่นสะท้านยิ่งกว่าเดิม เธอพยายามก้าวเท้าหนี แต่ขาสั่นจนแทบไร้เรี่ยวแรง ส้นรองเท้าสูงยิ่งทำให้เสียสมดุล ทุกย่างก้าวคือความเสี่ยงที่จะร่วงหล่น สายตาของเธอหันกลับไปหาเขาอีกครั้ง เหมือนเป็นการร้องขอสุดท้ายโดยไม่ใช้คำพูด ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง และความกลัวที่แทบทำลายสติ ชายหนุ่มยังคงยืนนิ่ง แววตาเย็นชาเหมือนถูกตัดขาดจากอดีตทั้งหมด ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการยื่นมือ เพียงปล่อยให้เวลาค่อยๆกัดกินความมั่นใจของเธอจนหมดสิ้นเสียงร้าวดังลั่นขึ้นอีกครั้ง เศษปูนหล่นกระแทกพื้นด้านล่างอย่างแรง ฝุ่นควันพวยพุ่งพุ่งขึ้นมาปกคลุมบรรยากาศ กลิ่นคอนกรีตแตกร้าวลอยอบอวลไปทั่ว ร่างของเธอสั่นสะท้าน แขนสองข้างกางออกอย่างไร้ทิศทาง ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นแววตาตื่นตระหนกชัดเจน หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เสียงร้องอันสั่นเครือหลุดจากริมฝีปาก ไม่ใช่เสียงเย้ยหยันดังเช่นที่ผ่านมา แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว สะท้อนก้องไปทั่วไซต์ก่อสร้าง คนงานบางคนก้าวออกมาข้างหน้า แต่กลับหยุดชะงักเมื่อเห็นแววตาของชายหนุ่ม แววตาที่สงบนิ่งแต่เฉียบคม เหมือนบอกให้ทุกคนปล่อยให้เรื่องราวดำเนินไปตามชะตากรรมร่างของเธอเริ่มเสียหลัก ส้นรองเท้าลื่นไถลไปบนเศษปูนแตก เสียงกรีดร้องดังสะท้อนระงม แขนเหวี่ยงคว้าอากาศอย่างสิ้นหวัง ใบหน้าของเธอซีดขาว เหงื่อและน้ำตาไหลรวมกันเป็นทางยาว ริมฝีปากสั่นระริกพยายามเอื้อนเอ่ย แต่ไม่มีถ้อยคำใดหลุดออกมา สายตาทุกคู่จับจ้อง ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งไซต์งาน แม้แต่เสียงเครื่องจักรก็หยุดนิ่ง ราวกับโลกทั้งใบหยุดหายใจไปพร้อมกัน ชายหนุ่มยืนนิ่งไม่ไหวติง ดวงตาเย็นเยียบมองตรงไปที่เธอ สายตาที่ไม่เหลือแม้เศษเสี้ยวความอาทร และนั่นยิ่งทำให้เธอหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิมเสียงแตกหักดังขึ้นใต้ฝ่าเท้า เศษคอนกรีตร่วงหล่นลงสู่เบื้องล่างอย่างต่อเนื่อง แรงสั่นสะเทือนทำให้ร่างเธอเสียสมดุลหนักกว่าเดิม แขนเหวี่ยงคว้าทางราวเหล็กอย่างบ้าคลั่ง ปลายนิ้วเฉียดเพียงวัตถุแข็ง แต่กลับไม่อาจจับยึดได้ เล็บจิกลงบนอากาศว่างเปล่า ก่อนที่เธอจะกรีดร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง ลมแรงพัดผ่านกาย ชุดราตรีสีทองสะบัดปลิวอย่างไร้ทิศทาง แสงอาทิตย์ที่สะท้อนบนเพชรพลอย กลับส่องประกายเย็นเยียบดั่งคำสาป สายตาของเธอเบิกกว้างมองชายหนุ่ม ในแววตานั้นเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่ไร้เสียงและไร้คำตอบ ในขณะที่พื้นคอนกรีตใต้เท้าร้าวลึกลงทุกวินาที เสียงร้าวดังสะท้อนลั่น พื้นคอนกรีตแตกเป็นเส้นยาวเหมือนใยแมงมุม ฝุ่นผงกระจายคลุ้งขึ้นปกคลุมใบหน้าและเสื้อผ้าเธอ ร่างกายโอนเอ็นอันตรายเหมือนใบไม้ที่กำลังจะร่วง เธอกรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นเสียดแทงไปทั่วไซต์งาน ทุกสายตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง แต่ไร้ใครกล้าก้าวเข้าช่วยเหลือ ดวงตาของเธอสั่นระริก สะท้อนทั้งความกลัวและความเสียใจที่กัดกินหัวใจ ริมฝีปากสั่นเหมือนอยากพูดบางอย่างออกมา แต่ถูกกลืนหายไปกับเสียงลมและฝุ่น ชายหนุ่มยืนนิ่งดังเดิม เงาของเขาทอดลงบนร่างเธอที่กำลังจะล้ม สายตาเย็นชาและเฉียบคมเหมือนคมมีด ตอกย้ำให้เธอรู้ว่าความสิ้นหวังนั้นไม่อาจเลี่ยงได้ส้นรองเท้าของเธอหลุดจากขอบคอนกรีต ร่างกายโอนเอ็นเหมือนจะร่วงลงไปจริงๆ เสียงกรีดร้องดังสะท้อนก้องไปทั่ว มือทั้งสองกวัดแกว่งหาที่ยึดเหนี่ยว ปลายนิ้วเกี่ยวเข้ากับขอบเหล็กสนิมเครอะ เสียงเล็บเสียดสีกับโลหะดังแสบหู เลือดซึมออกจากปลายนิ้วทันที แต่เธอยังคงกัดฟันยึดมันไว้ด้วยแรงสุดท้าย ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดและตื่นตระหนก เหงื่อไหลพรากจนเปียกชุ่มเส้นผม น้ำตาผสมฝุ่นละอองทำให้ดวงตาแสบระคาย ลมหายใจหอบทีจนแทบขาดช่วง เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยการวิงวอนและคำขอโทษที่ไม่เคยพูด เสียงในลำคอแตกพร่าเหมือนจะเรียกชื่อเขา แต่ชายหนุ่มยังคงยืนนิ่งไม่แม้แต่จะขยับตัว เสียงเหล็กเก่ากึกก้องสั่นสะเทือนภายใต้แรงกดของเธอ ขอบคมบาดลึกลงที่ฝ่ามือจนเลือดหยดลงสู่พื้นเบื้องล่าง ร่างกายสั่นระริกเหมือนเส้นด้ายที่พร้อมขาด หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เธอพยายามตะโกน เสียงสั่นเครือแผ่วเบาแทบไม่เป็นถ้อยคำ ริมฝีปากซีดขาวเปื้อนคราบฝุ่นและน้ำตา ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด คนงานรอบข้างบางคนยกมือปิดปาก บางคนเบือนหน้าหนีไม่กล้ามองต่อ ความเงียบหนักอึ้งปกคลุมทุกมุม จนแม้แต่เสียงลมพัดก็ฟังชัดเจนเกินไป ชายหนุ่มยืนตรงกลางเงาแดดยามเย็น สายตาคมนิ่งจ้องไปที่เธอโดยไม่กระพริบ ไม่มีร่องรอยของความโกรธ มีเพียงความเย็นชาเหมือนหินผา เธอกัดฟันพยายามยกตัวขึ้น แขนสั่นระริกจนเส้นเลือดปูดโปน ปลายนิ้วเกร็งแน่นจิกกับเหล็กจนเสียงเสียดหูดังขึ้นอีกครั้ง แต่แรงในร่างกายค่อยๆร่วงโรยไปทุกวินาทีลมหายใจของเธอขาดห้วง เสียงสะอื้นหลุดลอดออกมาสั่นเครือ เลือดที่มือหยดลงเป็นทางยาว เปื้อนเศษปูนและเหล็กสนิมด้านล่าง ดวงตาที่พร่ามัวมองขึ้นไปยังชายหนุ่ม แววตานั้นเต็มไปด้วยการวิงวอนครั้งสุดท้าย ริมฝีปากสั่นระริกเหมือนอยากเปล่งคำขอโทษ แต่เสียงกลับขาดหายไปกับสายลม ฝุ่นลอยวนรอบตัวราวกับกลบทุกสิ่ง แสงอาทิตย์สาดตรงลงมาจนเจ็บแสบผิว ความร้อนเผาไหม้ผสานกับความเย็นจากความกลัว ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกกลืนหาย คนงานบางคนก้าวขึ้นมาครึ่งก้าว แต่หยุดลงเมื่อสบตากับชายหนุ่ม ดวงตาของเขานิ่งแข็งราวกับคำสั่งที่ไม่ต้องเอ่ย ไม่มีใครกล้าทำลายความเงียบนั้น มือของเธอสั่นแรง แรงยึดเกาะค่อยๆอ่อนลงอย่างห้ามไม่ได้ เสียงเล็บขูดเหล็กดังแหลมกรีดหัวใจทุกคน ขณะที่เธอกำลังจะสูญเสียการควบคุมในวินาทีถัดไป เล็บของเธอหักเสียงดังเปรี้ย ความเจ็บแล่นพล่านจนร้องไม่ออก เลือดไหลอาบตามซอกเหล็กสนิม หยดลงเป็นคราบแดงเข้มบนพื้นด้านล่าง ร่างทั้งร่างสั่นระริก แขนไร้เรี่ยวแรงเหมือนเส้นด้ายใกล้ขาด ดวงตาเบิกโพลงสะท้อนความสิ้นหวัง หัวใจเต้นรัวจนแทบจะหยุด เสียงเหล็กเสียดสีกับผิวดังแสบแก้วหู ทำให้คนงานรอบข้างสะดุ้งเฮือก บางคนเอื้อมมือมาด้วยสัญชาตญาณ แต่กลับหยุดนิ่งเมื่อเห็นแววตาเย็นชาไม่กระพริบของชายหนุ่ม แสงแดดสุดท้ายของวันสาดกระทบชุดสีทอง ประกายระยิบระยับกลับกลายเป็นเงามืดน่าหวาดหวั่น ลมพัดแรงจนผมเธอปลิวสะบัดปิดใบหน้า กลบเสียงสะอื้นที่แตกพร่าและสั่นเครือปลายนิ้วของเธอถลายลงช้าๆ เสียงเสียดสีกับเหล็กดังยาวสะท้อนทั่วอากาศ เลือดไหลทิ้งเป็นเส้นทางแดงสด ทาบทับบนสนิมที่กัดกร่อนจนดำคล้ำ ดวงตาของเธอพร่ามัวจนแทบมองไม่เห็น เปลือกตาหนักอึ้งเหมือนถูกกดทับด้วยหิน ริมฝีปากแห้งแตกอ้าออก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด ร่างกายโอนเอ็นอันตราย แขนที่เคยยึดเหนี่ยวค่อยๆคลายออก เสียงกรีดร้องในลำคอกลายเป็นเพียงลมหอบสั้น สะท้อนความสิ้นแรงอย่างน่าสะพรึง ชายหนุ่มยังคงยืนนิ่ง เงาของเขายาวทอดทับบนร่างเธอ สายตาคมเย็นดุจน้ำแข็ง ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับความตายที่ใกล้เข้ามา แขนของเธอสั่นระริก แรงเฮือกสุดท้ายที่เหลืออยู่กำลังจะหมดไป เสียงเหล็กครูดกับผิวดังลากยาว เหมือนคำเตือนสุดท้ายของชะตากรรม น้ำตาไหลอาบแก้ม ผสมกับฝุ่นและเหงื่อจนขุ่นมัว ริมฝีปากขยับช้าๆราวกับอยากเอ่ยคำที่เธอไม่เคยพูดมาก่อน หัวใจเต้นทีจนเจ็บร้าในอก ทุกสายตารอบข้างจับจ้องด้วยความหวาดกลัว บรรยากาศหนักอึ้งราวกับถูกบีบอัด จนแม้แต่เสียงลมยังแหลมแทงหู มือของเธอค่อยๆหลุดจากขอบเหล็ก เสียงเล็บหักดังกรอบแกรบตามแรงกด เลือดหยดสุดท้ายไหลรินลงสู่พื้นเบื้องล่าง และร่างของเธอเริ่มร่วงลงในความเงียบงันร่างของเธอหล่นวูบ เสียงกรีดร้องแตกพร่าก้องสะท้อน อากาศโอบรัดกายราวกับบ่วงมรณะ สายลมตีใบหน้าอย่างรุนแรงจนหายใจไม่ออก ชุดราตรีสีทองปลิวสะบัดกลางอากาศ ประกายเพชรที่เคยเจิดจ้า กลับสะท้อนเป็นแสงเย็นเยียบ เหมือนประกาศการล่มสลายของความภาคภูมิ คนงานบางคนเบิกตากว้าง เสียงร้องอุทานดังขึ้นพร้อมกัน แต่ไม่มีใครกล้าเอื้อมมือเข้าช่วย เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเกินไป ชายหนุ่มก้าวถอยเล็กน้อย ดวงตายังคงนิ่งเฉย มองภาพตรงหน้าราวกับทุกสิ่งถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่มีแม้เงาของความสั่นไหวในแววตาร่างของเธอตกกระแทกกับโครงเหล็กด้านล่าง เสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วไซต์ก่อสร้าง เศษฝุ่นและปูนแตกกระจายเป็นคลื่น คนงานหลายคนผงะถอยด้วยความตกใจ เสียงครางเบาๆหลุดจากลำคอเธอ ดวงตาพร่ามัวสั่นระริกเหมือนใกล้ดับแสง เลือดซึมเปื้อนชุดสีทองระยิบระยับ กลายเป็นภาพที่ทั้งงดงามและน่าสะพรึงในคราวเดียวกัน เธอพยายามยกมือขึ้นเล็กน้อย แขนสั่นระริกไร้เรี่ยวแรง ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงกลับหายไปในความโกลาหลรอบข้าง ชายหนุ่มยืนมองจากด้านบน เงาของเขาทอดยาวคลุมร่างเธอที่นอนจมอยู่ในฝุ่น แววตาคมเย็นไม่สะท้อนความสงสาร มีเพียงความเงียบที่กดทับทุกหัวใจจนแทบหยุดเต้น ลมหายใจของเธอขาดห้วง เสียงสะอื้นเบาจางเหมือนถูกกลืนหายไปกับฝุ่นควัน ดวงตาที่เคยเฉิดฉายเต็มไปด้วยความกลัวและสับสน สะท้อนแสงอาทิตย์ยามเย็นจนดูราวกับน้ำตาแห่งความสิ้นหวัง เลือดซึมไหลเป็นทางยาวไปตามรอยแตกของคอนกรีต กลิ่นคาวคลุ้งปะปนกับกลิ่นฝุ่นและน้ำมันเครื่องจักร ทำให้บรรยากาศหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม ทุกเสียงรอบข้างเหมือนถูกกดทับจนเงียบงัน คนงานหลายคนยืนนิ่ง บางคนยกมือทาบอกด้วยความตกตะลึง สายตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เพราะเกรงจะทำลายความเงียบที่ปกคลุมทุกสิ่ง ชายหนุ่มยังคงยืนอยู่เบื้องบน ใบหน้าเรียบเฉยไม่เผยอารมณ์ใด เงาของเขาคลุมทับร่างเธอที่นอนแน่นิ่ง ราวกับเส้นแบ่งสุดท้ายระหว่างชีวิตและความตาย ดวงตาของเธอกระพริบช้า เปลือกตาหนักอึ้งเหมือนกำลังจะปิดลง ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เสียงแผ่วเบาหลุดออกมาแทบไม่เป็นคำ เลือดซึมไหลออกจากมุมปาก ย้อมชุดสีทองให้หม่นหมอง ประกายเพชรที่เคยสะท้อนแสง กลับกลายเป็นเพียงเงามืดที่ไร้ค่า บรรยากาศรอบข้างอึดอัดราวกับโลกหยุดหมุน เสียงเครื่องจักรที่เงียบงันทำให้ทุกลมหายใจดังเกินไป คนงานยืนนิ่งเหมือนถูกตรึง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะก้าวเข้าใกล้ ชายหนุ่มยืนมองลงมา แววตาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ไม่มีร่องรอยของความสงสารหรือเวทนา มีเพียงความเงียบที่กรีดลึกลงในหัวใจของเธอ เธอพยายามเอื้อมมือขึ้น ปลายนิ้วสั่นระริกกลางอากาศ ราวกับต้องการคว้าเงาของเขาที่ทอดยาวลงมา แต่กลับสัมผัสได้เพียงความว่างเปล่า ลมหายใจแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน เสียงสะอื้นขาดห้วงดังลอดออกมาเป็นช่วงสั้น ดวงตาเต็มไปด้วยประกายสำนึก คล้ายอยากพูดคำที่ไม่เคยเอ่ยตลอดชีวิต แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดตรงเข้าสู่ใบหน้าเธอ เปลี่ยนหยดน้ำตาให้กลายเป็นประกายวาว แต่ประกายนั้นช่างเจ็บปวดและสิ้นหวัง มากกว่าความงดงามที่ใครเคยเห็น ชายหนุ่มยืนนิ่ง ใบหน้าสงบจนยากจะคาดเดาความคิด ดวงตาคมเย็นเหมือนปิดตายทุกความทรงจำ ปล่อยให้เธอจมอยู่กับวินาทีสุดท้ายของความสำนึก ริมฝีปากของเธอสั่นระริก เสียงแผ่วเบาเล็ดลอดออกมา เป็นถ้อยคำที่แทบขาดหายกลางลมหายใจ ฉันผิดเอง เสียงนั้นบางเบาราวกับสายลม แต่กลับกระแทกเข้าสู่หัวใจของคนงานที่ยืนฟัง หลายคนเบือนหน้าหนีด้วยความสะเทือนใจ ไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ยคำใด เลือดยังคงไหลแผ่วซึมลงบนพื้นคอนกรีต กลิ่นคาวเข้มข้นจนแสบจมูก ฝุ่นผงลอยคลุ้งสะท้อนแสงอาทิตย์สีแดงฉาน ราวกับผืนฟ้าทั้งหมดกำลังหลั่งเลือด ชายหนุ่มมองลงมาอย่างเย็นชา แววตาไร้ความอ่อนโยน แต่ลึกในเงาสีดำที่ปกคลุมใบหน้า กลับซ่อนความจริงที่ไม่มีใครมองเห็นเธอพยายามอ้าปากอีกครั้ง แต่เสียงที่ออกมากลับเป็นเพียงลมหายใจขาดห้วง ริมฝีปากซีดขาวเคลื่อนไหวช้า ราวกับกำลังสารภาพบาปที่ติดค้างมานาน ดวงตาเริ่มพร่ามัว เงาสีทองจากชุดที่เคยงดงามถูกกลบด้วยคราบเลือด ทุกสิ่งรอบตัวสั่นคลอนในสายตาเธอ เหมือนโลกกำลังดับวูบไปต่อหน้า เสียงฝีเท้าของคนงานดังขึ้นอย่างระมัดระวัง แต่ก็ยังไม่มีใครก้าวเข้ามาใกล้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด เหมือนทุกลมหายใจหนักอึ้งจนแทบขยับไม่ได้ ชายหนุ่มยังคงยืนอยู่เบื้องบน แสงอาทิตย์ยามเย็นทอดเงายาวผ่านร่างเขา ใบหน้าคมสงบไร้อารมณ์ เหมือนรูปปั้นที่ถูกสลักขึ้นเพื่อเป็นพยานในชั่วขณะนี้ ดวงตาของเธอเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย แสงสุดท้ายสะท้อนประกายสำนึกที่เจ็บปวด ริมฝีปากเปล่งเสียงแผ่วสั้น คล้ายอยากเรียกชื่อเขาเป็นครั้งสุดท้าย มือที่สั่นไหวค่อยๆตกลงข้างลำตัว เล็บยาวขูดกับคอนกรีตจนเกิดเสียงเสียดฝืด เลือดไหลรินตามร่องนิ้ว หยดลงบนพื้นแข็งอย่างเย็นเยียบ สายลมเย็นพัดผ่านไซต์ก่อสร้าง ปลิวฝุ่นควันให้ลอยวนคล้ายม่านหมอก กลบเสียงเครื่องจักรที่เงียบสนิท เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นช้าและหนัก ชายหนุ่มมองภาพนั้นนิ่งงัน เงาดำคลุมใบหน้าและดวงตา ไม่มีใครล่วงรู้ได้ว่าในใจเขาคิดอะไร เพราะแววตาที่ทอดลงมาเย็นเยียบดุจเหล็กกล้า เสียงลมหายใจเธอขาดห้วงลงอีกครั้ง ดวงตากระพริบช้าเหมือนกำลังจะปิดสนิท แสงสุดท้ายจากดวงอาทิตย์ย้อมใบหน้าเธอเป็นสีแดงหม่น ราวกับท้องฟ้าโศกเศร้าไปพร้อมกับร่างที่ใกล้ดับ ริมฝีปากเธอขยับเบา เสียงแผ่วหลุดออกมาแทบไม่เป็นถ้อยคำ เป็นเสียงสะอื้นผสมคำขอที่ไม่มีใครได้ยินชัด ทว่าความเจ็บปวดในน้ำเสียงกลับกรีดลึกลงในบรรยากาศ พื้นคอนกรีตเย็นเฉียบดูดซับเลือดที่แผ่ซ่าน กลิ่นคาวคละคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออก ฝุ่นยังลอยวนกลางแสงสีทองของยามเย็น บดบังขอบฟ้าให้มืดหม่นลงทีละน้อย ชายหนุ่มยังยืนเงียบ แววตาคมทอดมองลงมาจนร่างเธอสั่นสะท้าน ใบหน้าของเขาไร้ความเมตตา และความเงียบของเขาก็หนักหน่วงยิ่งกว่าคำพิพากษาแสงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า ความมืดเริ่มคลี่คลุมไซต์ก่อสร้างทีละน้อย เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านเศษเหล็กและฝุ่นผง กลายเป็นบทเพลงสุดท้ายที่โอบล้อมร่างของเธอ ดวงตาเธอปิดสนิท หยดน้ำตาไหลลงบนแก้มซีดราวกับร่องรอยแห่งการสำนึก เสียงหัวใจเต้นเงียบหายไปในค่ำคืน เหลือเพียงความว่างเปล่าที่ปกคลุมทุกสิ่ง ชายหนุ่มหันกายจากขอบอาคาร แสงเงาสีแดงสาดผ่านใบหน้าที่ไร้อารมณ์ ก้าวเดินช้าแต่หนักแน่น ราวกับทิ้งทุกความหลังไว้เบื้องหลังโดยไม่หวนกลับ คนงานก้มหน้าลงอย่างเงียบงัน ไม่มีใครเอ่ยคำใด มีเพียงเสียงสายลมที่พัดพาเศษฝุ่นให้หายลับไปกับท้องฟ้า ประหนึ่งกำลังลบล้างเรื่องราวทั้งหมดให้กลายเป็นอดีต และในความเงียบงันนั้น ความจริงก็ปรากฏขึ้นชัดเจน ว่าความเยาะเย้ยที่เธอเคยมอบให้เขา สุดท้ายได้หวนกลับมาทำให้เธอต้องเสียใจอย่างที่สุด